ศูนย์ Omoda Jaecoo เชียงใหม่นะครับ เป็นขบวนคาราวานแต่ละคัน Number one ครับ สีแดงสวยเชียวโอ้คันนี้สวยมากเลยครับ คันนู้นก็สวยโหโคตรสวยอะ เคลือบสีมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ของ Max Equip เกี่ยวกับหลังคานะครับ แล้วก็เต็นท์ pop up อยู่ข้างบนเลย สุดยอดครับ
เห็นบ่อยๆมันก็จะอยากได้เอง หลักการเดียวกับกล้อง
ชุดแรกเลยนะครับ พร้อมทีมงานหน้าตาดีสวยหล่อทั้งหลายนะครับ <laughs> พี่ผู้จัดการนะครับ แหมใช้ลูมิกด้วยครับ โอ้โห ร่วมกิจกรรม โอ เจ วันนี้เยอะมากครับ ยังไม่เคยไปเลยเชียงดาวอะรถคันนี้นะ หมดแล้วจ้า วันนี้วัดป่าดาราภิรมย์เขามีงานบวชกันนะครับ เราจะมารับชุดสังฆทานกัน อ๋อครับ มีสมาชิกไกลที่สุดก็คือมาจากปายครับ ติดมาครับ
ครับ อันนี้คันที่ห้านะคะ
เขาเขาคิดว่าเราเป็นซีรีส์วายเปล่าวะ
ไม่ทันละ
แน่เลยอ่ะเพราะคนอื่นเขามากับลูกกับเมียทั้งนั้นอ่ะ กว้างมาก
Timeline, got your seventeen shining bright. Electric rides and tech news light up my day and night. Rev up those engines, feel the spark. Gadget seventeen igniting hearts.
ไปต่อที่สุดท้ายกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นตรงถ้ำหลวงเชียงดาว ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย เออถึงแล้วหนึ่งสองหนึ่งสองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Omoda Jaecoo RICH Chiangmai ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนให้เราได้มาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ทริปเชียงใหม่เชียงดาวครับผม ฝากให้ติดตามช่องทางโซเชียล Life Gadget ของเราต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออีกนะครับ
Gadget seventeen, you light my day. With every post you pave the way. Electric wheels and gadgets bright.